สวัสดีนะครับคุณกำลังชมคุณบุ๊ก Channel นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ในเกม Team Fortress 2นะครับวันนี้เราจะมาถ่ายคลิปนะครับโอเคครับ ก่อนอื่นเลยนะฮะผมขอเล่นวันนี้ก่อนนะครับโอเค เล่น map แบบนี้ละกัน <coughs> ก็ที่ไม่ได้ถ่ายกันนานนี่ก็ ไม่ได้โหลดเกมนี้นะเกมนี้มีนานแล้วก็จะเป็นคนละ season เลยเนี่ยโอเค เดี๋ยวเอานะครับเดี๋ยวอัพลง YouTube นะครับแป๊บนึง ถ้าเราเดี๋ยวไม่รู้นะครับอัพตอนไหนเดี๋ยวก็นี้นะโอเคครับเดี๋ยวผมขอเป็น spy นะผมถนัด spy โอเครู้สึกว่าตรงนี้มันพอร้อนอยู่เนี่ย นี่ผมก็ใช้ปืนนี้นะแล้วก็เล่นไปเลย ป่าก็มี
Go, go, go! Charge! Move out! Shall we? God save the Queen!
อังกฤษครับ เดี๋ยวขอคัดมั่งนะครับหลายพวกที่ตายเนี่ยตอนนี้เราตาย หลายนาทีเลย หลายวิโอเค น่าเราสามารถดูนี้ของด็อกเตอร์เขานะ ของหมอเขายิงอะไรเล่นก็ไม่รู้ <gasps> เราก็ดูได้เนี่ยโอเค ไอ้พวก spy นี่มันก็หลบได้
Alert! The control point is being contested.
เมื่อกี้ผมฟันหลังไม่ได้ นะครับ เปิดประตูซะ spy ที่แปลว่าสายลับเนี่ย โอเค
Time has been added.
สามารถพูดได้ด้วยนะ ด็อกเตอร์ เจอเพื่อนแล้ว อุ้ยอุ้ยเจ็บ
Alert! Our control point is being captured.
ไอ้นี่มัน จะวิ่งเร็วด้วย
Has been added.
โอ้ค่ะ เดี๋ยวก่อนเจ้ เอออย่างนั้นแหละ อุ้ย ไม่ใช่ อุ้ย นั่นแหละ โอเคเอาคิวหนึ่งแล้วนะ อุ้ยฟัน ตรงนั้น spy นี่ก็สามารถปลอมตัวได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนเลือดยังไม่พร้อม อุ้ยอุ้ย โอ้ยไม่ได้ว่ะ นะ ฟันเลยนั่นแหละโอเคราคาคนที่สองละ อุ้ยลบลบ เอ้ยขาหักตายขาหักตาย spy โอ้ตายอย่างอนาถอะ นี่ก็เป็นร่างกายของเราอุ้ย โอเคดูของไอ้นี่ครับ แล้วก็ respawn เลย <coughs>
Alert! The control point is being captured.
มีคนถามผมทำไมเผื่อเอมันหลอก spy ไง แต่ว่ามันไม่ถึงไง อึบกระโดด อึบ นี่แหละเอ้ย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 นั่นแหละตายแล้ว โอ้โห นั่นแหละยิงมาเลย รถจอกไอ้นี่ไอ้นี่ เอ้ยอ๋ออ๋อ เอ้ยเปิดเลยสิเอ้ย ไม่เปิดล่ะ เยี่ยมครับชนะ ไม้ยัดฟันทีนั่นแหละ เยี่ยมโอเคครับ ชนะแล้วครับ ชนะไม้ฟันทีฟุก ฟุกเนียบชอบมากเลยครับเทคนิค โอเคครับขออีกสักตาหนึ่งแล้วก็จะจบคลิปนะสวัสดี นี่ด็อกเตอร์ medic
Medic!
เหงือกครับ โอเค แทงหน่อยครับ เราเป็น ลบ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 นั่นแหละ อุ้ยชิดเราโดนไฟ มัน
Fire! Fire! Fire!
โอ้โหไฟมันยิงแรงมากเลย คิว เออ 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 นั่นแหละตายเลย ฟันซะหน่อย ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเนี่ย โอเค ขอคัดครับ โอเค มาแล้ว โอเค <coughs> เฮ้ย เราจะออกไงเนี่ย โอเค อุ้ย อะไรเนี่ย ต้องการ spy มีคนเรียกเราอยู่ครับ เดี๋ยวก่อน
Time has been added.
เราทำอะไรอยู่เนี่ย เราเรียก spy เว้ย
Alert! The control point is being captured.
เฮ้ย เราออกไงเนี่ย ขนาดผมออกไม่เป็นเลยดูดิ เล่นไม่ค่อยเป็น เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย spy นี่แหละ spy แอบอยู่ ตก ไม่ดิกเลยตอนนี้ รีบเก็บ
Alert! The control point is being contested.
ฟัน แข่งกันฟันครับ โอ้ผมก็แพ้นั่นแหละแพ้เลย8
Time has been added.
วิ 8 วิมันต้องอันนี้เหมือนกัน มันก็ไม่ได้เร็วๆนะจ๊ะ ที่สีแดงนี่หว่าแล้วเราไปสีแดง ทำไม เออ นั่นแหละฆ่าได้ เล่นเอากระสุนเลือดหมด
Doctor!
ด็อกเตอร์
Medic!
เฮลหน่อยเถอะ medic
Doctor!
นี่สีน้ำเงินโอเคเราจะเคลียร์เอ้ยอย่าแย่งสิ
Time has been added.
Doctor!
เอ๊ะ ไปฝั่งสตู เรา โอ้16 วิแน่ต้องคัดหนักเลย นะครับ
Alert! The control point is being captured.
เอ๊ะ น้อง เฮ้ย โอ้โดน
Time has been added.
Doctor! Follow me, doctor!
ไม่ไอ้ อุ้ยโดนนั่นไงตายเลยน่าสงสารนะ spy กู นะ spy ที่รัก
Alert!
เป็นฆ่า ได้
The control point is being captured.
นั่นไง เยี่ยมครับเราแพ้ครับ เราแพ้ครับนั่นไงตายเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับคงจบแล้วนะฮะ นี้สำหรับเกมที่นี้จบแล้วครับบ๊ายบายครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เต้น เต้นกันเถอะ บ๊ายบายครับ การเต้น
Let us dance!
บ๊ายบายครับการเต้นที่ทรงพลังครับ